วันนี้วันพฤหัสที่ 12 ตุลาคม พศ 2566 นะครับ เวลา 7:20 น.เราอยู่กันที่ ผามออีแดง อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้เราจะมา ดู ทะเลหมอกว่าจะมีหรือเปล่า มาดูกันครับ
นี่ไงตอนนี้เป็นไงแดดแรงมาก ตั้งแต่เช้าเราจะไม่
เฮ้ยมามีกาแฟสดขายด้วยอ่ะ มีกาแฟด้วย
ซึ่งเพิ่ง ฝนเพิ่งจะตกหยุดไปเมื่อสักพักนี้นะครับก็ยังมี น้ำ นี่ครับ จะมีหมอกอยู่ตรงนู้น
อันนี้มีตาน้ำ
โหดูคนอื่น จะได้แบบว่าเดิน
โซนนู้นนะครับจะเป็น เขาพระวิหารเดี๋ยวจะพาขึ้นไปเดินดูอีกรอบหนึ่ง ภูเขาด้านนู้นจะเป็นของกัมพูชานะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นของเขตพรมแดนไทยเรา ส่วนตรงนี้จะเป็นหลุมหลบภัยนะครับ
ถ่ายดีนะ นี่เอามายืนกัน
ได้ไหม มีบรรยากาศ ก็เช้านี้ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ ส่วนคนนี้ก็หวานใจเราเอง เช้าๆอย่างนี้สดชื่น ตรงนู้นนะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าจะมี หลังคาสีน้ำเงินไม่รู้ว่าเป็นบ้านคนหรือว่าอะไร ประมาณนี้ครับบรรยากาศเช้านี้ แสงแดดครับ ขึ้นแล้ว ร้อนแล้ว สูงมากเลยนะครับหน้าผานี้ ถ้าเราอยู่ใน ขอบเขตที่ทางเจ้าหน้าที่เขาทำไว้ให้ก็จะไม่อันตราย อยู่นั้นเธอกำลังทำอะไร